ตอนนี้นะครับนี่เราก็มีแล้วเราก็เห็นวัวอยู่กลางถนนนะ เขาก็รวมๆครับจราจรทั้งรถทั้งคนทั้งวัว เวสป้งเวสป้านี่คือว่ารวมกันหมดเลยครับนี่ ดูครับนี่เขาใช้วัวในการขนของนะครับเขาไม่ว่าเลยครับเนี่ย มันขนได้เยอะดีครับเนี่ย ก็เป็นความแปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับบ้านเมืองของประเทศนี้นะครับประเทศเราคงไม่มีอย่างเงี้ยแล้วนะครับ ประเทศเราก็มีแต่ช้างครับเอาช้างมาเดินในเมืองของเขาก็เอาวัวมาเดินในเมือง พอๆกันนะครับไปด้วยกันได้อย่างเงี้ย ตอนนี้นะครับ ฝนตกหนักผมกะจะมาซื้อรถกันหน่อย ปรากฏว่าเกิดปัญหาแล้วฝนตกหนักแล้ว เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับว่าบรรยากาศตอนฝนตกนี่เป็นไงบ้างขนาดว่าตอนฝนไม่ตกนี่รถยังติดฝนตกนี่ผมว่าสุดยอด